สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สำหรับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับ เราจะไปดูการปฏิบัติงานของน้องๆกันครับ นี่ครับขณะนี้ก็กำลังปฏิบัติภารกิจกันอยู่พอดีเลยครับ ก็เป็นภารกิจการตั้งจุดสกัดบนเส้นทางรับผิดชอบครับ น้องๆที่ปฏิบัติงานอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นน้องๆที่เคยปฏิบัติงานร่วมกันกับผมมาก่อน สมัยที่ผมยังปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บังคับหมวดอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และก็ให้คำแนะนำในการปฏิบัติต่างๆครับ
ปืนนี้ได้ฝึกไหม ความไว้วางใจในการใช้อาวุธ ไม่มีทักษะ
ขอให้พวกเราปลอดภัยทุกภารกิจ และขอให้เป็นวันที่ดีครับ สวัสดีครับ